สวัสดีครับไปอยู่กับผมอยากดัง Channel นะครับ อันนี้คือคลิปแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันอันแรกที่ผมทำแล้วผมวาดรูปนะครับ เพราะอันเก่ามันวาดรูปมันแปลกๆ ถ้าเกิดใครอยากดูผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ และนี่คือแอนิเมชันที่ผมเคยวาดตอนแรกๆนะครับ มันอาจจะดูแปลกๆเหมือน <laughs> ความจริงผมวาดในในโทรศัพท์ มันก็เลยอาจจะแปลกๆนะครับ แต่คือผมวาดในโทรศัพท์แล้วผมก็ไม่มีเครื่องมือเอานิ้วผมเนี่ยเอาวาดครับแล้วเกิดใครสงสัยว่าทำไมหัวกลมๆเหมือนหน้ากากเลยครับใช่วาดหน้ากากครับ วาดหน้ามัน ซึ่งมันวาดยากเหมือนกันครับ ในการเอานิ้วมาจิ้มจิ้มแล้วก็วาดนะครับสำหรับคนที่อยากทำแอนิเมชันแบบในในโทรศัพท์นะก็ไปดูคลิปคนอื่นนะผมไม่สอนนะ ถ้าอยากให้สอนก็พิมพ์เอาครับ เดี๋ยวก็หาเจอ และผมก็ขอกราบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ให้ทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ